Sometimes I feel like everybody's got a problem. Sometimes I feel like nobody wants to solve them. I know that people say we're never
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอบภูมิภาควันนี้อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับทริปที่พิเศษจริงๆนะครับดูจากชุดของผมแล้วเนี่ยก็พอจะเดาออกนะครับว่าวันนี้เราจะไปพร้อมกับคาราวานแก๊งบิ๊กไบค์นะครับซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์คันใหญ่ที่พวกเขานั้นจะรวมกลุ่มกันเป็นประจำนะครับในการที่จะทำกิจกรรมดีๆให้กับสังคมนะครับก็คือกลุ่มไดโนเสาร์ไรเดอร์กาฬสินธุ์นั่นเองวันนี้เราจะไปปลูกป่ากันด้วยนะครับพร้อมกับไปชมสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดในจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับและวันนี้พิเศษสุดจริงๆเพราะว่าเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านพ่อเมืองกาฬสินธุ์นะครับท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เกียรติร่วมขบวนไปกับเราด้วยในวันนี้นะครับซึ่งท่านก็เตรียมพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปที่ไหนยังไงกันบ้างครับ
ครับวันนี้เป็นกิจกรรมของชมรมไดโนเสาร์ไรเดอร์กาฬสินธุ์นะครับซึ่ง
ครับ
เป็นกลุ่มผู้ที่รัก จักรยานยนต์คันใหญ่
ครับ
ได้ตั้งกันเป็นชมรมแล้วก็ เพื่อทำกิจกรรมหนึ่งเพื่อเป็นการ ทำงานอดิเรกในส่วนของกลุ่มที่ชอบแต่ที่สำคัญบวกกับ การทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ในการช่วยรณรงค์ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ ในห่วงที่ผ่านมาก็ได้ร่วมกับทางจังหวัดในการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางถนน
ครับ
แต่ในวันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมของชมรมไดโนเสาร์ ไรเดอร์กาฬสินธุ์ในเรื่องของการ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยวันนี้เนี่ยในเส้นทางสำคัญเนี่ยทางชมรม ก็จะมีการ ไปแวะ
ครับ
เยี่ยม แวะสักการะ อนุสาวรีย์ พระยา ชัยสุนทรหรือว่าเจ้าสมพมิตรเจ้าเมืองคนแรกของเมืองกาฬสินธุ์
ครับ
แล้วก็ไปที่ศาลหลักเมืองไปที่พระธาตุยาคู แล้วก็จะไปแหล่งท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ในโซนของพิพิธภัณฑ์ สิรินธรเป็นพิพิธภัณฑ์ที่นำเสนอเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
นะครับแล้วก็ในโซนนั้นก็จะมีพระพรหมภูมิปโรพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่บนภูสิงห์ ในละแวกใกล้ๆกันก็จะมีสะพานข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยขณะนี้คือสะพานเทพสุดา
ครับ
ความยาว 2,040 เมตรนะครับ
ครับ
ใกล้ๆกันในโซนเดียวกันของอำเภอสัสขันธ์ก็จะมี วัดพุทธนิมิตภูข้าว
ครับ
ซึ่งมีอุโบสถไม้สักหลังใหญ่เป็นอุโบสถแบบเปิด มีเจดีย์ ทรงของทวารวดีเจดีย์ใหญ่เป็นมหาเจดีย์แต่ที่สำคัญที่วัดพุทธนิมิตภูข้าวเนี่ย มีพระนอนตะแคงซ้ายอยู่ที่ถ้ำภูข้าวเป็น พระนอนตะแคงซ้ายน่าจะเป็นองค์เดียวในประเทศไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าปกติแล้วพระนอนเนี่ยจะตะแคงขวา
ครับ
นะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันถัดไปที่อำเภอข้างเคียงประมาณสัก30 กิโลก็เป็นที่ตั้งของศูนย์วัฒนธรรมผู้ไทยบ้านโพน
อืม
เป็นจุดแหล่งกำเนิดและก็จุดจำหน่ายผ้าไหมแพรวาแหล่งใหญ่
ครับ
นะครับก็จะเป็นเส้นทางนอกจากนั้นเนี่ยในระหว่างทางก่อนที่จะไปที่อำเภอสหัสขันธ์ทาง กลุ่ม ไดโนเสาร์ไรเดอร์กาฬสินธุ์ก็จะทำกิจกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมมีการปลูกป่า
ครับ
ปลูกไม้ยืนต้นที่สำคัญไม้สัก ไม้ มะค่า ไม้ตะแบกทั้งในที่วัด บ้านป่ากล้วย
ครับ
นะครับในเขตอำเภอเมืองก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้ชุมชนให้สังคมได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมอะไร
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรม สาธารณประโยชน์ของกลุ่มไดโนเสาร์ไรเดอร์กาฬสินธุ์ซึ่ง ในส่วนของจังหวัดก็ดีในส่วนของชุมชนก็ดีเวลามีกิจกรรมรณรงค์ที่สำคัญสำคัญเนี่ย จะได้รับความร่วมมือจากชมรมไดโนเสาร์ไรเดอร์กาฬสินธุ์มาโดยตลอดครับ
ครับวันนี้ท่านผู้ว่านะครับมีส่วนร่วมที่จะร่วมขบวนกับเราด้วย
ครับ
นะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็รู้สึกยินดีนะครับ
ครับ ครับ
ที่จะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของชมรมที่เป็น ชมรมที่มีจิตสาธารณะ ชมรมที่มีวัตถุประสงค์ นอกเหนือจากตัวเองแล้วก็ยัง วัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ของชุมชนของสังคม
ครับ
ก็พร้อมที่จะได้ร่วมกิจกรรมกับชมรม
ครับทราบว่าก็จะมีการมอบสมทบทุน
ครับในส่วนนี้จังหวัดก็ได้เห็นความสำคัญ ของการทำกิจกรรมของชมรมก็อยากจะมีส่วนร่วมก็ในวันนี้ก็จะมีการสมทบ ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งเพื่อทางชมรมจะไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับ
ครับ
จังหวัดก็จะขอมีส่วนร่วมในส่วนนั้น
ครับเอาละครับได้ฟังอย่างนี้แล้วนะครับเราก็อยากที่จะออกเดินทางแล้วนะครับต้องขอเช็คก่อนว่าด้านหลังของผมนะครับพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังทุกคน พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันได้เลยครับ
Sometimes I feel like everybody's got a problem.
วันนี้ตารางกิจกรรมของเราแน่นเอียดเลยนะครับแต่น่าเสียดายที่ท่านผู้ว่าของเรานั้นติดภารกิจไม่สามารถไปทำกิจกรรมกับพวกเราชาวไดโนเสาร์ไรเดอร์กาฬสินธุ์ต่อได้เนื่องจากว่างานมอบโคมไฟศาลหลักเมืองในวันนั้นนะครับแต่ว่าท่านก็ส่งกำลังใจให้พวกเราเดินทางกันต่ออย่างปลอดภัย จากนั้นเราก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกาฬสินธุ์อีกแห่งหนึ่งครับก็คืออนุสาวรีย์เจ้าโสมพมิตรหรือพระยาชัยสุนทรเจ้าเมืองกาฬสินธุ์คนแรกเพื่อความเป็นสิริมงคล เดินทางกันต่อนะครับมาจนถึงอำเภอกำมะลาไสยแน่นอนครับว่าต้องไม่พลาดที่จะมาไหว้พระธาตุยาคู
The city sleeps and we're lost in the moment. Another kiss as we're lying on the pavement.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดของพระธาตุยาคูนะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งถือว่าเป็นแหล่งที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพราะอะไรเพราะพระธาตุยาคูนี่เป็นเมืองโบราณในยุคสมัยทวาราวดีนะฮะซึ่งก็แต่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการบูรณะซึ่งจังหวัด แต่ว่าปัญหาก็คือเราต้องทำอะไรต่างๆต้องร่วมกับทางกรมศิลปากรนะเพราะแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากรในช่วยกันบูรณะปรับปรุงเพื่อจะดึงดูดพี่น้องเข้ามาเที่ยวชมในจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นการบูรณะซึ่งเป็นช่วงในช่วงที่เรามาทำตอนนี้ก็อยู่ ในช่วงจะเริ่มเสร็จแล้วฮะแต่ว่า อย่างสัญญาตอนนี้ก็มีการต่อสัญญาเนื่องจากว่าปัญหาก็คือในเรื่องของอิฐที่จะมาทำอะไรต่างๆนะฮะแต่ก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้จุดเด่นของที่นี่ก็คือจะมีใบเสมาจำนวนมากนะฮะซึ่งส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ที่นี่ที่อำเภอกมลาไสยอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ที่วิพันธ์ที่จังหวัดขอนแก่นครับ
เส้นทางการเดินทางที่จะมาครับมายังไงได้บ้าง
ครับการเดินทางที่จะมานะครับถ้าที่นี่ก็ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก15 กิโลเมตรนะฮะก็ไม่ได้ไกลมากนะครับการเดินทางก็สะดวกมาจากเส้นจากกาฬสินธุ์เข้ามาเส้นอำเภอกมลาไสยเราก็เลี้ยวขวามาอีกนิดหนึ่งก็ถึงครับ
แวะเติมพลังกันที่เขื่อนลำปาวก่อนนะครับ จากนั้นเราจะได้มีแรงไปปลูกป่ากันในช่วงบ่ายที่วัดป่ากล้วย เพื่อเติมพื้นที่สีเขียวให้กับบริเวณวัดแห่งนี้ร่วมกับชาวบ้านครับ
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ในพื้นที่ของวัดป่ากล้วยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์
วัด
นะครับเราก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ยังไงครับถึงมาปลูกป่ากันที่นี่ฮะ
ปกติแล้วเนี่ยทางวัดนี้ก็เป็นป่าไม้เบญจพรรณที่
ครับ
มีไม้ป่าสงวนอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่ก็จะมีบางส่วนที่มันพื้นที่ยังไม่เต็ม
ครับ
นะครับ ยังไม่เต็มก็เลยว่าจะทางผมก็เลยอาสาจะมา จิต ช่วยกัน
อืม
เสริมสร้างป่าตรงนี้ให้มันเต็มสมบูรณ์ให้มันอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ครับ
เพื่อได้ว่าจะเป็นร่มเป็นเงาให้ทางวัดได้ให้พุทธศาสนิกชนได้มาศึกษาธรรมชาติเรื่องอะไรทำนองนี้
ครับ ครับ
ให้ได้เต็มอิ่มนะครับ
ครับผม แล้วกิจกรรมแบบนี้เนี่ยเราจัดเป็นประจำไหมครับ กับทางชมรมฮะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยก็จะมี ปลูกป่าแล้วก็
อืม
กิจกรรมหลักๆก็คือ หาเงินแล้วก็บางทีก็ไป สมทบทุนให้เด็กเด็กนักเรียนที่ ขาดทุนการศึกษาแล้วก็ จะเป็นการทำผ้าป่าหรือการกองกฐินอะไรก็แล้วแต่จะ
แหล่งน้ำประปาเนี่ย
ครับผม
แหล่งน้ำบาดาลที่ใช้ทุกวันเนี่ย
ครับ
ตอนนี้กิจกรรมของกลุ่มก็ทำไปแล้วก็คือมีเจาะน้ำบาดาลให้ทางวัดไปแล้ว
ที่ใช้ในทุกวันเนี่ย
ครับผมให้ใช้ทุกวันนี้ก็คือสืบเนื่องมาว่าหลังจากนั้นขาดเหลืออะไรก็ทางวัดก็อยากได้ต้นไม้ก็ทางผมก็เลยทำกิจกรรมขึ้นมา
อืม ครับ ครับเห็นว่ามีชมรมเนี่ยสมาชิกมีหลากหลายอาชีพมากแล้วรวมตัวกันยากไหมครับ
ก็จริงๆแล้วการรวมตัวครั้งแรกนี่ก็ยาก
<laughs>
แต่พอกิจกรรมของกลุ่ม
ครับ
นโยบายของกลุ่มนี่เป็นมาตรฐานที่กำหนดไว้ก็คือเราจะสร้างสรรค์สิ่งดี
อืม ครับ
เพื่อสังคม
อืม
อะไรอย่างนี้ก็เลยมี ทีมงานที่เป็นเพื่อนๆน้องๆที่เป็นพ่อค้าพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการทุกคนที่ก็เห็นความดีของจุดนี้ก็เลยเข้ามาอยู่ณกลุ่มนี้
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นความชอบรถเหมือนกันด้วย
เหมือนกันวิถีชีวิตเดินทางด้วยสองล้อจะมีการเที่ยวการทำบุญ
ครับ อ่า
สร้างศาลาสร้างแท้งน้ำบาดาลอะไรก็แล้วแต่ที่ขาดเหลือนะครับ
ครับ แล้ว
ทางเราจะช่วยครับ
เริ่มคุยกันหรือยังครับว่ากิจกรรมครั้งต่อไปเนี่ยเราจะไปไหนไปทำอะไรกันต่อ
ก็แผนๆไว้ว่ากิจกรรมหลักก็ตอนนี้ก็จะช่วยรณรงค์ให้ทางการท่องเที่ยวให้จังหวัด
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าหมดช่วงฤดูกาล หน้าฝนเนี่ยทางทริปเราจะออก บริจาคเสื้อผ้า
ครับ
กันหนาวให้เด็กๆน้องๆที่อยู่ ถิ่นทุรกันที่หรือพื้นที่ หนาวนะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็อีกไม่กี่เดือนนี้แหละเดี๋ยวก็จะหนาวแล้ว
ได้ครับแต่ก่อนหน้านี้กิจกรรมก็คงมีก่อนก็จะมีอีกยังไงจะเรียนเชิญทาง
ครับผม
จะมีทุกปี
ครับผม
จะเรียนเชิญทาง เราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันอีก
ครับครับ
ครับผม
ท่านมาจัดหลายครั้งแล้วนะมาหลายครั้งแต่ละชาวบ้านก็ให้ความไม่น่าเชื่อนะว่า กลุ่มแบบนี้ ชอบรถแบบนี้แทนที่จะไปซิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะกลับมาสร้างประโยชน์ให้กับ วัดกับวาและก็ทางพระอาจารย์ ท่านมีความรู้สึกที่ดีมากๆและก็ชาวบ้านรู้ก็ ปากต่อปากคุยคุยคุยต่อไป เป็นสิ่งที่ดีมากไม่น่าเชื่อนะทุกวันนี้มีน้ำใช้น้ำอาบแต่ก่อนเนี่ยน้ำเนี่ยต้องไปใช้ทางล็อกอื่นเขา น้ำบ่อเราก็แห้ง มันแห้งมันก็แห้งแล้งนะแล้วก็ไปใช้อาศัยบ่อล็อก18นู่นต้องต่อสายมาเห็นบ่นกันบ่อยๆทางกลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลุ่มฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ย เขาก็เลยแบบมองเห็นจุดนี้ก็เลยมาเจาะน้ำบาดาลให้ที่ได้ใช้ทุกวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าภูมิใจมากและวันนี้ก็ยังมาปลูกต้นไม้อีกและอย่างต้นไม้ที่นี่มันก็เป็นป่าวัดป่ากล้วยก็บอกอยู่วัดป่ากล้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้นไม้ส่วนมากจะยืนตายสังเกตให้หลายต้นนะยืนตายอย่างต้นนี้ก็ยืนตายเพราะก็ตัดลงแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันแต่มันจะยืนตายซะมาก แต่อุดมสมบูรณ์มากที่นี่ชาวบ้านชาวช่องบ้านอื่นบ้านใกล้ๆเรือนเคียงก็จะมาที่นี่กันหมดนะมาหาของป่าหาอะไรเงี้ยพวกเห็ดพวกอะไรแต่สัตว์ป่าเนี่ยเราจะห้ามอยู่แล้วว่าภาพก็ในนามของพระ นะก็ขออนุโมทนาบุญในส่วนนี้นะสำหรับ คณะกลุ่มนะทางกลุ่ม ฮาร์เลย์นะสองล้อติดปีก นะที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะขอให้ทางคณะกลุ่มทุกท่านทุกคน จงมี ความสุขความเจริญ มีให้พบแต่สิ่งที่ดีๆสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลนานาสุขผลอันประสงค์ทุกอย่างทุกประการนะเจริญพร
มาถึงพิพิธภัณฑ์สิรินธรอำเภอสหัสขันธ์จุดนี้ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในเรื่องราวของสัตว์ดึกดำบรรพ์เลยนะครับ
Sometimes I feel like nobody wants to solve them. I know that people say we're never gonna make it, but I know we're gonna get through this. Close your eyes and please don't let me go. Don't, don't, don't let me go now. Close your eyes, don't let me let you go. Don't, go. Take my hand tonight.
ซากไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ เช่นภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ อีสานโนซอรัสนะครับ รวมทั้งปลาเลปิโตเทสที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็มีไว้ให้ศึกษาที่นี่ด้วยครับ
Take my hand tonight, one last time. The city sleeps and we're lost in the moment. Another kiss as we're lying on the pavement. If they could see us, they would tell us that we're crazy. But I know they just don't understand. Close your eyes and please don't let me go. Don't, don't, don't let me go now. Close your eyes, don't let me let you go. Don't, don't. Take my hand tonight. Let's not think about tomorrow. Take my hand tonight. We can find some place to go. 'Cause our hearts are locked forever, and our love will never die. Take my hand tonight, one last time.
เปิดบริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะฮะ เปิดเวลา 8:30 น.จนถึง 17 นาฬิกา
The raindrops, the tears keep falling. I see your face and it keeps me going. If I get lost, your light's gonna guide me, and I know that you can take me home. You can take me home. Take my hand tonight. Let's not think about tomorrow. Take my hand tonight. We can find some place to go. 'Cause our hearts are locked forever, and our love will never die.
แม้ว่าแดดจะแรงมากในช่วงบ่ายนี้นะครับแต่ว่าพวกเราก็ไม่ย่อท้อวัดพุทธนิมิตรวัดภูข้าวนะครับคือสถานีต่อไป
I know that people say we're never gonna make it, but I know we're gonna get through this. Close your eyes and please don't let me go. Don't, don't, don't let me go now. Close your eyes, don't let me let you go. Don't, don't. Take my hand tonight. Let's not think about tomorrow. Take my hand tonight. We can find some place to go. 'Cause our hearts are locked forever, and our love will never die. Take my hand tonight, one last time.
วัดนี้ก็มีจุดเด่นในเรื่องของศิลปะการออกแบบที่แปลกตา พระอุโบสถไม้แกะสลักลวดลายสวยงาม และพระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้ายที่เป็นที่เลื่องลือครับ
They could see us, they would tell us that we're crazy, but I know they just don't understand. Your eyes and please don't let me go. Don't, don't, don't let me go now. Close your eyes, don't let me let you go. Don't, don't. Take my hand tonight. Let's not think about tomorrow. Take my hand tonight. We can find some place to go. 'Cause our hearts are locked forever, and our love will never die. Take my hand tonight, one last time. The raindrops, the
จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่เราต้องขับผ่านเส้นทางคดเคี้ยวขึ้นเขาต้องใช้เสียงแตรเป็นสัญญาณตลอดทางเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากรถที่สวนมานะครับเรียกว่าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงยอดภูสิงห์ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพรหมภูมิปาโลเป็นจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นอำเภอสหัสขันธ์ในภาพรวมและก็บางส่วนของเขื่อนลำปาวอีกด้วยนะครับ
และก็มาถึงจุดสุดท้ายของเรานะครับสะพานเทพสุดาสะพานที่ว่ากันว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดนะครับเป็นสะพานที่ข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ใช่ ครับ
นะครับมีความยาว 2,040 เมตร แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นสะพานที่เรียกว่ามีการลำเลียงเพื่อเศรษฐกิจนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผ่านทางนี้อยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับก็มีความสำคัญมากเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอสหัสขันธ์ไปสู่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับเราออกมาตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็
ใช่ครับ
4:30 แล้ว
<laughs> ครับ
ล้าไหมฮะ
มันร่างกายอาจจะล้าแต่ว่าจิตใจยังสู้อยู่ครับ
อืม ครับ
รู้สึกว่าจะมีความสุขมากนะครับนานๆทีพวกเราได้
อืม
รวมกลุ่มกันออกมาเพื่อที่จะท่องเที่ยวแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับอย่างวันนี้เราก็ไปปลูกต้นไม้กันมานะครับก็มีความสุขไว้ไหว้พระ
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นบิ๊กไบค์นะครับอยากจะฝากท่านผู้ชมนิดนึงนะครับในเรื่องของการขับขี่ นะครับเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนเราขี่ไปเยอะเราขี่ไปมากเราก็เห็นอะไรมาเยอะแยะ หมวกกันน็อกนะครับท่านหมวกกันน็อกอย่าลืม
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองคือเรื่องของกฎระเบียบนะครับไม่ใช่ขี่ แซงซ้ายแซงขวานะครับเราต้องมีระเบียบในการขี่นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับพี่ชัยพงศ์ครับอยากจะฝากถึงเรื่องการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอยากจะให้พูดถึงว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมีเสน่ห์ยังไงให้ท่านผู้ชมได้มาเที่ยวชมกันครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะถ้ามีโอกาสนะครับก็อย่าลืมนะจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งนะที่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างวันนี้เราก็ได้ไปเที่ยวกันหลายจุดนะครับแต่คิดว่ายังไม่หมดนะเราต้องหาโอกาสที่จะมาเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมผู้ไทยอย่างนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็อยากเรียนเชิญพวกเราได้มาเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับก็คงจะได้เวลาแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะฮะวันนี้รอบภูมิภาคหมดเวลาลงแล้วครับผมอุเทนราทองและทีมงานสททขอนแก่นพร้อมทั้งแก๊งบิ๊กไบค์นะครับไดโนเสาร์ไรเดอร์จังหวัดกาฬสินธุ์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เย้